สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์เมื่อวานนี้เชิญอาจารย์เสรีสุภราทิตมาให้ ข้อเท็จจริงความเป็นไปได้และกรณีเลวร้ายของเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพมหานครได้โชว์แผนที่ให้เห็นว่าถ้าเป็นกรณีเลวร้ายที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพมหานคร วันรุ่งขึ้นกลายเป็นข่าวคราวครับแล้วก็มีคนโทรศัพท์เข้ามาถามไถ่กันมากว่ากรณีเลวร้ายที่สุดถ้าจะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรวันนี้ขอเริ่มรายการตอบโจทย์ด้วยการโชว์แผนที่กรณีเลวร้ายที่สุดถ้าเกิดไม่สามารถคุมสถานการณ์ได้และนำไปสู่น้ำท่วมในกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมดูช้าๆใจเย็นๆนะครับนี่คือเส้นแม่น้ำเจ้าพระยา และถ้าเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดไม่สามารถควบคุมปัจจัยต่างๆได้นั้น สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาความเป็นไปได้ที่น้ำจะท่วมมีสูงถึง 1-2 เมตรสีเขียวนะครับอันนี้คือ 1-2 เมตรฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งเจ้าพระยา ถ้าจะต้องเตรียมตัวก็ให้คำนึงว่าน้ำจะท่วม 1-2 เมตรซึ่งอาจจะจำเป็นที่จะต้องอพยพหรือว่าอยู่กันไม่ได้ต่อไปนะครับในขณะที่ถัดมาเป็นสีฟ้านะครับมีเขตที่สีฟ้า ความเป็นไปได้ที่น้ำจะท่วมคือ51เซนติเมตรถึง100เซนติเมตรคือประมาณครึ่งเมตรถึง1เมตร แล้วก็สีส้ม21เซนติเมตรถึง50เซนติเมตรในขณะที่เขตสีเหลือง ประมาณ 10-20 เซนยังพออยู่อาศัยกันได้นะครับฉะนั้นถ้าไล่กันดูมา ประมาณครึ่งเมตรถึง1เมตรไล่จากบางพลัดฮะดุสิตบางกอกน้อยตลิ่งชันพระนครคลองสานภาษีเจริญบางแคหนองแขมบางบอนบางขุนเทียนอันนี้ระดับครึ่งเมตรถึง1เมตรนะครับจอมทองบางคอแหลมแถวนี้ยานนาวาสาทรนะครับบางรักอาจจะเบาลงไปหน่อยปทุมวันเบาลงไปหน่อยราชเทวีมีสิทธิ์ท่วมสูงเหมือนกันนะครับ เขตนี้ประมาณสัก21เซนถึง50เซนอาจจะยังพออยู่กันได้นะครับนี่คือข้อมูลและเป็นแผนที่ที่ถามกันมามากวันนี้ดูกันชัดๆว่าบ้านใครอยู่เขตไหนแล้วถ้าจำเป็นต้องเตรียมตัวจำเป็นต้องตัดสินใจจะต้องตัดสินใจอย่างไร อันนี้คือข้อมูลพื้นฐานทางวิชาการครับแต่ตอบโจทย์วันนี้พาไปคุยกับผู้ที่รับผิดชอบกรุงเทพมหานครโดยตรงสองท่านเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณธีรชนมโนมัยพิบูลและแพทย์หญิงมารินีสุขะเวชวรกิจสองท่านจะมาให้ข้อเท็จจริง มาพูดถึงความเป็นไปได้มาพูดถึงกรณีเลวร้ายที่สุดของกรุงเทพมหานครและถ้าฟังข้อมูลทั้งหมดจากสองท่านรวมทั้งอาจารย์เสรีเมื่อวานนี้แล้วท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองครับว่าจะเดินอย่างไรต่อไปสำหรับชีวิตในช่วง1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์และ1เดือนต่อจากนี้ติดตามรับชมการสัมภาษณ์ได้ครับคุยกันเยอะเอาเรื่องประตูน้ำก่อน เดี๋ยวก็บอกว่ากทมไม่ยอมเปิดน้ำก็เลยลงไม่ได้เดี๋ยวก็บอกไม่ยอมปิดไม่ยอมเปิดอะไรอยู่ตรงนี้คนงงกันไปหมดตกลงเรื่องประตูน้ำเป็นอย่างไรฮะ
ครับ เรื่องประตูระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครกับรอยต่อเนี่ยเรียนว่าเรามีประตูน้ำอยู่2ส่วนนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของกรุงเทพมหานครอีกส่วนหนึ่งเป็นของกรมชลประทานนะครับน้ำประตูระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ด้านตะวันออกเนี่ยด้านบนตรงคลองหกวาเนี่ยนะฮะเราจะมีที่คลอง13เนี่ยจะเป็นบานประตูของทางกรมชลประทานซึ่งก็โอเควันนี้เปิดครบ12ตัวแล้ว
ครับ
นะฮะใช้เวลา2สัปดาห์ก่อนหน้านี้เปิดจาก2ตัว4ตัวจนครบ12ตัวนะครับซึ่งก็
ครับ
เปิดช้าไปหน่อยแต่ก็ยังเปิดก็ยังถือว่าดีนะครับ ส่วนที่2ถัดลงมาก็คือคลองแสนแสบนะครับคลองแสนแสบเนี่ยกับคลองหกวานะฮะมีลักษณะคล้ายกันก็คือน้ำเนี่ยจะเทเข้าไปในเมืองนะครับทำไมจำเป็นต้องเปิดประตูระบายน้ำเพื่อดึงน้ำเนี่ยย้อนกลับเข้ามานะครับการดึงน้ำย้อนกลับเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้
ครับ
น้ำด้านบนเนี่ยสามารถไหลบ่าลงมา
นั่นคือต้องมีเครื่องสูบน้ำด้วยใช่ไหม
ต้องมีเครื่องสูบน้ำถูกต้องครับจำเป็นต้องมีเครื่องสูบน้ำซึ่งปัญหาที่พบเมื่อวานที่เราเข้าไปที่
ครับ
ตรงหนองจอกเนี่ยฮะซึ่งเป็นประตูระบายน้ำของกรมชลประทานที่คลองแสนแสบที่มีหลายคนบอกว่าทำไมกทมไม่เปิดประตูคลองแสนแสบ
เขาบอกว่าคลองแสนแสบแห้งกทมไม่เปิดประตูความหมายว่ากทมกักไว้กลัวน้ำท่วมกรุงเทพความจริงเป็นยังไงฮะ
ฮะ ใช่ครับ ความจริงก็คือบานประตูที่คลองแสนแสบมีปั๊มอยู่20ตัว
ครับ
บานปิดอยู่นะครับน้ำที่ไปยืนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าล้นเต็มบานแล้วเพราะฉะนั้นจากจุดสูงสุดเนี่ยลงมาเนี่ยมันรับได้เท่านี้แหละ
ครับ
เพราะเราปล่อยออกเจ้าพระยาจนหมดมันไม่มีน้ำเข้ามาเติมจากตรงนี้นะครับสาเหตุอะไรที่ทำให้ไม่มีน้ำเข้ามาเติมเพราะว่าบานที่ปิดอยู่ปั๊ม20ตัวเนี่ยไม่เปิดเลยทั้ง20ตัว ผมไปสอบถามก็พบว่าเจ้าหน้าที่บอกเสีย3ตัว
ครับ
ถามซ่อมได้ไหมบอกซ่อมไม่ทันยังไงก็ไม่ทันเปิดได้17ตัว ตัวหนึ่งเนี่ยก็มีความสามารถในการรับน้ำได้เท่ากับ3ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับถ้าเปิด17ตัวเนี่ยก็จะได้อย่างน้อยก็51ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคิดออกมาก็ประมาณ 4,500,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ครับ
ก็นึกถึงน้ำประมาณ 4,500 ล้านขวดนะฮะขนาดลิตรนะฮะถ้าขนาด500 มิลลิลิตรเนี่ยก็ประมาณ900 ล้านขวด
ครับ
ต่อวันที่จะเอาออกไปนะครับอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สอง
ครับ
ออกไปไหนออกไปไหนออกไปอ่าวไทย
ลงมา ออกไปทางบางปะกงแล้วก็เข้าอ่าวไทย
ทีนี้คนฟังก็งงตัวเลขมันเยอะ
อืม
ครับ
ไอ้การปิดไว้เนี่ยใครได้ประโยชน์ทำไมต้องไปปิดไว้แล้วถ้าเปิดเนี่ยใครเสียประโยชน์และทำไมไม่เปิด
คือต้องเรียนข้อเท็จจริงก่อนว่าในลักษณะของ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเรามีทุ่งราบแผนที่ประเทศไทยเรามีทุ่งราบเนี่ยนะฮะมีทุ่งราบซึ่ง
นี่แผนที่ประเทศไทยครับอ่าฮะ ครับ
ธรรมดาโดยน้ำธรรมชาติเนี่ยถ้าวิชาประวัติศาสตร์เราก็รู้ว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยอยู่มา400 ปีกรุงแตก2
ครับ
ครั้ง ทุกครั้งที่กรุงแตกคือฤดูที่ไม่มีน้ำ
ฮะ
ทุกครั้งที่พม่าอพยพกลับเนี่ยคือน้ำป่ามาเพราะฉะนั้นบ้านเรือนในสมัยก่อนเนี่ยจึงยกใต้ถุนสูงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นเพลนที่รับน้ำเมื่อไม่เป็นเพลนที่รับน้ำเนี่ยทุกครั้งที่น้ำมาเนี่ยมันจะบ่าลงปากอ่าวทั้งหมดนะครับปัญหาของปีนี้ก็คือ มีการปกป้องพื้นที่นะครับในฝั่งตะวันตกบางพื้นที่ซึ่งคนก็คงทราบดีว่าเป็นอะไรนะครับ ตะวันออกเหมือนกันก็มีการปกป้องพื้นที่ทั้งใน
คือสองฝั่งมีคนพยายามไปกันไม่ให้น้ำลงไปในพื้นที่
ถูกต้องครับ
ใค
ซึ่งวันนี้มันเป็นบางคนก็บอกเป็นเรื่องมวลชนเป็นเรื่องท้องถิ่น
รมีอำนาจวาสนาขนาดนั้นฮะประชาชนอยากรู้จริงๆ
ผมว่าประชาชนคงทราบว่าใครมีอำนาจวาสนาขนาดนั้นแต่ว่าปัญหา
ตกลงมีการไปกันจริง
ก็มันพิสูจน์ได้เห็นว่า20ตัวมันไม่เปิดนะครับขณะเดียวกันเนี่ยพอพื้นที่รับน้ำมันแคบลงเนี่ยนะฮะน้ำมันก็จะบ่าเข้าตรงกลางพอมันน้อยลงเนี่ยมันก็ยกตัวสูงนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านตะวันตกจะเป็นฟลัชเวย์ในพื้นที่กทม4เขตก็ดี
ครับ ครับ
จะเป็นฉะเชิงเทราหรือพื้นที่อื่นๆก็ดีที่จะลงปากอ่าวเนี่ยก็เลยมีปัญหาครับ
ฮะ
อีกตัวหนึ่งซึ่งยังไม่ได้เปิดนะฮะ
ฮะ
ก็คือ ที่คลองประเวศบุรีรมย์นะครับเราไปพบว่าเปิดแค่2ตัวจาก20ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเปิดแล้วเปิดแล้วคือเปิด2ตัวจาก40ตัว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นความสามารถในการผลักดันน้ำออกเนี่ยที่120ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันหรือ10ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยไม่ทำงาน
ครับ ทีนี้ไอ้ประตูน้ำอันไหนเป็นของกทมและอันไหนเป็นของหน่วยงานอื่นเวลาบอกไม่เปิดไม่เปิดเขาก็บอกว่ากทมนั่นแหละเป็นคนไม่เปิดแล้วก็กักไว้ให้น้ำท่วมภาคกลางให้น้ำท่วมจังหวัดอื่นๆเพื่อที่จะทำให้กทมปลอดภัยแล้วก็หาเสียง
ก็ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงครับ
ครับ
ทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยได้ทำหนังสือผ่านสปภ.นะฮะ
ครับ
ว่าขอให้เปิดบานประตูระบายน้ำ 100% นะครับเพื่อให้ระบบระบายน้ำทำหน้าที่ของมันนะครับขณะเดียวกันเราขอร้องว่าให้ปิดบาน ในที่ด้านเหนือนะฮะคือต้นน้ำที่จะไหลลงมาเพื่อชะลอให้น้ำค่อยๆลงเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากไม่ผลักออกซ้ายและขวาแล้วเนี่ยลงข้างบนเนี่ยยังบ่าลงมา ประตูระบายน้ำที่ประตูน้ำพระอินทร์นะครับกับทางยูเทิร์นตรงรังสิตเนี่ยรังสิตประยูรศักดิ์เนี่ยนะครับสองจุดก็เป็นปัญหานะครับทางกรุงเทพมหานครก็ร้องขอให้ปิดบานตรงนี้มานานแล้วนะครับจนล่าสุดก็รับทราบว่าท่านนายกเพิ่งทราบข้อเท็จจริงนะครับก็มีการส่งกุญแจประตูบานให้ผู้รับผิดชอบเป็นคนอื่นนะครับเพราะว่า
ครับ ตกลงเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นฮะ
ก็ ทราบมาว่าบานเนี่ยเสียหายมาประมาณ1 เดือน
ครั
แล้วก็มีการปิดบังข้อเท็จจริงกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เพียงแต่ว่าท่านนายกอาจจะได้ข้อมูลช้าไปนิดนึงนะครับก็มีการประชาชนก็ทราบฮะว่าทหารพยายามเข้าไปปิดนะฮะแต่ตอนนี้สายไปซะละนะครับ
ทหารพยายามเข้าไปปิดแล้วทำไมปิดไม่ได้ฮะ
คือตอนนี้มันมาเกินกว่าที่จะปิดนะฮะ
ครับ
มันมาเกินกว่าที่จะปิดก็อย่าไปโทษกันเลยฮะมันก็คือมันสายไปละแต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไงดีกว่าครับ
ครับ เอาครับเชิญครับนะฮะ
ครับ การแก้ปัญหานะครับอยากเรียนนี่ฮะว่าสภาพทุ่งที่เมื่อสักครู่ได้แสดงให้เห็นเนี่ยนะฮะว่าต้องผลักออกทุ่งตะวันออกตะวันตก
คือต้องออกซ้ายออกขวาครับ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งอันเนี้ยท่านปรา
แต่ออกไม่ได้เพราะว่ามีคนไม่อยากให้ออกว่างั้นเถอะครับนะฮะ
ครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเราต้องปกป้องพื้นที่ชั้นใน
ครับ
พื้นที่ชั้นในเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจและเป็นพื้นที่พระราชฐาน
ครับ
นะครับผมคิดว่า พวกเราเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องไม่ให้น้ำท่วมพื้นที่เขตพระราชฐานพื้นที่ชั้นใน
เส้นที่ท่านลองไฮไลท์สีเหลืองไว้นี่คืออะไรฮะ
คือผมอยากเรียนงี้ฮะว่าตอนที่กทมคิดเมื่อประมาณเดือนเศษๆที่ผ่านมาพอเรารู้ว่าน้ำเหนือมาเยอะเนี่ยนะครับเรามองว่าประตูด่านที่
ครับ